สีม่วงไปทั้งภูเขาเลยทุกคน ทุกคนคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ แต่ว่าภูมิใจนำเสนอมากๆ อยากจะให้ทุกคนได้เห็นความสวยงามในสโลวาเกียนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ค่ะนี่ก็คือนะคะ ทุ่งดอกป๊อบปี้ซีสีม่วงนะคะ ที่มีอยู่ในสโลวาเกียนะคะ ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวนะคะ เมืองนี้ชื่อว่าเมือง เซนิซาเดี๋ยวจะลองขึ้นให้ดูอีกทีนะคะ อยู่ห่างจากบราติสลาวาเพียง 1 ชั่วโมงนะคะ ถ้าใครอยากจะมานะคะ แนะนำให้มาช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะคะ ซึ่งจะมีประมาณ 1-2 อาทิตย์เท่านั้นนะคะ แล้วนอกจากนั้นเขาก็จะกลายแปลงร่างนะคะ เป็นป๊อบปี้ซีดนะคะ ทุกคนคะ มันสวยจริงๆ สวยจนไม่อยากจะออกจากที่นี่เลยอะ คือมันแบบว่าสีม่วงไปทั้งภูเขาเลยทุกคน ดู นี่ก็เป็นครั้งแรกของกันนะคะ ที่ได้เห็นดอกป๊อบปี้สีสีม่วงสวยขนาดนี้ มันสวยมากๆจริงๆอะ บรรยายไม่ถูกเลยอะ แบบว่า คือเห็นกับตาแล้วมันจะแบบ โอ้ สวยมาก สวยจริงๆนะคะ เกินคำบรรยาย ใครมาเห็นการจริงๆ สโลวาเกียนะคะ ค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ สวยมากๆจริงๆค่ะ เอาละค่ะ กลับมาจากไปวิ่งเล่นในทุ่งดอกป๊อบปี้สีม่วงกันแล้วนะคะ ทำขนมป๊อบปี้จากป๊อบปี้ซีดนะคะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ คนที่นี่เขาทานกันยังไงนะคะ ซึ่งวันนี้พอดีห่อนี้มัน หมด ก็เลยเอาห่อนี้มาเสริม ซึ่งห่อสีม่วงเนี่ยค่ะ มันจะเป็นเม็ดเข้ม แล้วก็ห่อสีน้ำตาลเนี้ยมันจะเป็นสีอ่อนๆ ซึ่งเมื่อกี้ดมและสีม่วงเนี้ย หอมกว่า แล้วก็ถูกกว่าด้วย มีไข่3ฟอง แล้วก็ใส่น้ำตาลไปเลยค่ะ น้ำตาลนี่3/4ถ้วยนะคะ เราใช้น้ำตาลอิริทริทอลนะคะ ไม่มีแคลอรี่นะคะ ไม่มีผลต่ออินซูลินด้วย วันนี้เป็น healthy cake มากๆค่ะ เป็นเค้กเพื่อสุขภาพนะคะ เดี๋ยวเอาไปตีก่อน ตีให้ขึ้นฟูเลย ใส่ ผงฟูนะคะ 1ช้อนครึ่ง เบกกิ้งโซดานะคะ 1ช้อนค่ะ วันนี้เรามีโยเกิร์ตนะคะ ผสมกับ นมถั่วเหลืองให้ได้1ถ้วยนะคะนี่เพื่อสุขภาพมากๆ แล้วก็ใส่สลับกับ poppy seed นะคะ อันนี้นะคะเชอร์รี่กินกับ poppy seed นี่แบบว่าเข้ากันมากใส่ แล้วก็ทำเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คืออยากจะแนะนำว่าดอกป๊อบปี้ซีดเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วมันก็คือดอกฝิ่นที่เรารู้จักกันเองนะคะ แต่ว่าฝิ่นเนี่ยเขาจะ เอามาจากยางของดอกค่ะ แต่ว่าส่วนป๊อปปี้เนี่ยมันก็คือเมล็ดข้างในของดอก ซึ่งอันนี้เขายังไม่แก่นะคะ เพราะว่าเขาต้องรอแต่ว่าเราจะลองเก็บมาดูเนี่ย เขาจะมีเล็กๆอยู่ข้างใน เนี่ย นี่เห็นไหม ต้องแบบว่ารอให้มัน แก่เป็นสีดำอะค่ะ เขาก็จะเก็บแล้วเขาก็จะเอาอันนี้ค่ะ ไปเห็นไหมคะ มีสาร ที่มีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลย อย่างเช่น ต้านอาการหัวใจล้มเหลว ต้านลิ่มเลือดนะคะเป็นโรคเครียดนะคะ ซึ่งป๊อปปี้เนี่ยก็ทำให้นอนหลับสบายด้วยนะคะ แล้วก็อีกสรรพคุณเยอะแยะมากมาย ในทางการแพทย์นะคะ เช่นทำเป็นมอร์ฟีนนะคะ ช่วยรักษาอาการเจ็บปวดได้นะคะ ซึ่งคนสโลวักนะคะนิยมกินเจ้าป๊อปปี้มากๆเลยนะคะ เขาจะชอบมาทำเป็นขนม บางคนเขาก็จะติดตลกว่า เอ้ย เนี่ยเดี๋ยวให้ลูกกิน คือเขาติดตลกประมาณว่า อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะออกไปปาร์ตี้ เดี๋ยวฉันจะต้องทำเค้กป๊อปปี้ให้ลูกฉันกินแล้วลูกฉันจะได้หลับสบายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เป็นแบบโจ๊กตลกของเขาไปนะคะค่ะ เขาก็จะมีเป็นเมล็ดนะคะ อันนี้ที่ยังไม่ป่นนะคะ เมล็ดข้างในที่ยังไม่ป่น เขาก็ไว้โรยหน้าขนมปังนะคะ หรือว่าใส่ในคุกกี้มันก็จะมีรสกรึบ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 อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะใช้แทนแป้งได้เลยค่ะ เนี่ยมีประโยชน์ด้วยแล้วก็มีไฟเบอร์สูงนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ เรามาชิมขนมกันดีกว่า แล้วก็จะมาลืมบอกไปว่าภาษาสโลวาเกียนะคะ poppy seed ก็คือ mak ค่ะ mak M-A-K mak เลยค่ะ โอเค ไปกินขนมกัน นี่นะคะขนมมี strudel นะคะ เป็น mak แล้วก็เขาจะนิยมกินกับเชอร์รี่นะคะ แป้งพายนะคะ ว้าว อ๋อหอมหอมจะบอกว่าเจ้า poppy seed เนี่ยค่ะมันจะมีกลิ่นหอมพิเศษของเขาอย่างเช่นกาแฟเนี่ยเขาก็จะมีกลิ่นหอมพิเศษเฉพาะตัวของเขาใช่ไหมคะโกโก้เนี่ยค่ะเขาก็จะมีกลิ่นหอมพิเศษเฉพาะตัวของเขาชาเขียวมีกลิ่นหอมพิเศษเฉพาะตัวซึ่ง poppy seed เนี่ยก็มีกลิ่นหอมพิเศษเฉพาะตัวจริงๆ หอมแบบหอม relax อันนี้เป็นเมนูที่ชอบมากซื้อประจำนี่นะคะขนมปังไส้ poppy seed นะคะชิม ก็โอเคนะ ชิม คือ base ของตัวไส้อะค่ะ เขาจะคล้ายๆกันจะต่างกันที่แป้งข้างนอก อันนี้นะคะที่บอกที่ตัวนี้มันยังไม่ได้ปั่นมันยังไม่ได้ป่นละเอียดมันจะเป็นเม็ดส่วนใหญ่เขาจะมาโรยหน้า อันนี้ ตัวเบสขนมปังค่ะคล้ายๆครัวซองเลยข้างในจะนุ่มข้างนอกจะกรอบ มันอร่อยด้วยตัวขนมปังด้วยอ่ะ แม่ว่าคืนนี้แม่หลับดีแน่ๆเลยกินขนาดนี้ ต่อไปถึงแล้วเค้กของเรานี่ เป็นไงคะ นี่สวยงามมีประโยชน์มากๆแล้วก็กินได้กินห่วงเรื่องสัดส่วน ดูเนื้อเค้กอยากโชว์เนื้อเค้กมากนะ นุ่มคือแบบ เนื้อเค้กทั่วไปเลยอะนุ่ม ตัดกับความเปรี้ยวของเจ้าเชอร์รี่เนี่ยค่ะ ดีมากก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะในตอนทุ่งดอกป๊อบปี้สีม่วงของเรานะคะพร้อมกับการทำขนมป๊อป
ไปแล้วค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ทุ่งดอกป๊อบปี้ซีดในวันนี้นะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Yeah. มาหน่อย one two three เย้ หนึ่งสองอีกทีหนึ่งสองสาม